ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับตอนนี้ไปก็ขอบันดาท่านพุทธบริษัทฟังความเป็นมาเรื่องราวตอนที่สิบสี่สำหรับตอนนี้เป็นตอนที่สิบสี่ตอนนี้ก็จะขอพูดเรื่องกัมม์กัมมบทสิบกับสิบห้าควกันเพราะว่าข้อห้ามเหมือนกัน ข้อที่สิข้อที่ตอนที่สิบสี่นี้ขอพูดเรื่องข้อที่สองของศี่นรรมบทสิบการมบทสิบก็เป็นข้อที่สองชิ้นห้าก็เป็นข้อที่สองที่นี้กล่าวว่าทินนาธานาวีรมณีจึงแปลเป็นใจความว่าให้งดเว้นจากการือเอาทรัพย์สินของคนอื่นที่เขาไม่ให้เราโดยชอบธทม แล้วก่อนที่อาจารย์บายบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายก็เตือนใจกันไว้ก่อนรายการนี้เป็นรายการหนีนรกคําว่านารกมีจริงบรรดาท่านพุทธบริษัทชายจริงแล้วพระเจ้าทรงยืนยันมาแต่มาก็ขอยืนยันด้วยถ้าถามไม่เห็นไหมบอกว่าเห็นแล้ว เคยไปไหมสมัยที่มีสมัยที่มีชีวิตอยู่นี่ตต้มตอบว่าเคยไปแล้วเคยไปมาตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กตายไปแล้วกลับฟื้นหลังจากนั้นก็ไปได้ตามปกติจะไปเมื่อไรก็ไปได้เป็นอย่างนี้ทุกคนอย่างท่านพลโทสม,มานวีระวัธยะท่านก็เช่นเดียวกัน ท่านตายไปเมื่อสมัยเป็นร้อยโทกลับไปแล้วก็มีสิทธิ์ไปเที่ยวในแดนนั้นได้ได้เป็นปกติเพราะเป็นแดนที่เคยไปแล้วเพราะท่านตายเมื่อเป็นร้อยโทต้องกลับฟื้นเขากลับมาส่งแดนที่ไปก็คือแดนนรกเป็นกันเมื่อกลับมาแล้วต่อไปก็ได้โอกาสท่านให้โอกาสจะไปเมื่อไรก็ไปได้ จึงขอยืนยันว่าตายแล้วเกิดนรกสวรรค์มีจริงถ้าถามว่าเอาตัวเข้ายันไม่กลัวใครเขาว่าหรือก็ต้องตอบว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้ไม่ถูกทินทาเลยไม่มีตี่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่านาติโลเกอนิทิโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกพระพุทธเจ้าเองยังถูกนินทา อาจจะมาเป็นสาวกกลุ่นจิ๋วของพระองค์ทําไมจะไม่ถูกนินทาเวลานี้คํานินทาคําติเตียงก็เกลื่อนโลกเต็มโลกไปหมดเป็นหนักใจอะไรจะนินทาสักเท่าไหรก่ก็ตามก็แก่ลงไปทุกวันเนือใครเขาสรรเสริญยังไงก็าตามก็แก่ลงไปทุกวันนินทาก็แก่สรรเสริญก็แก่ จะนั้งคำนินทาและสันเสริญทั้งสองรายการในบรรดาท่านพุทธบริษัตองค์สมเด็จประทรงสวัสดิโสภาคทรงแนะนำว่าจงอย่าถือเอาเลยทั้งสองอย่างใครเขานินทามาก็ส่งคืนกลับเข้าไปไม่ใช่นินทาต่อนะลองลองดูนิดเสรสฐกิจด,ดูหน่อยก็เร่าร้อนบางท่านก็ดี พอถูย้อนเขานิดกลเป็นพระอาหารหันไปเลยที่ว่าเป็นพระอาหารหันนั้นไม่ใช่อาตมาทําให้ท่านเป็นพระอาหารหันนะท่านกลับพูดบอกว่าท่านไม่สนใจกับคํานินทาว่าร้ายอันนี้ก็ดีต้องขอบคุณท่านและขอสรรเสริญในความดีของท่านตอนนี้เราทําอย่างนั้นเต็มใจทําหรือเปล่าก็าต้องบอกว่าลองทําดู เห็นท่านส่งมามากๆลองส่งกลับไปนิดหนึ่งดูทีว่าจะเดือดร้อนไหมสำหรับอาตมาเองไม่เดือดร้อนเพราะถูกนินทาไม่ใช่แต่รับหลังข้างหน้าเนี่ยทีก็ยังถูกว่าถูกกล่าวเป็นปกติเรื่องความอาตตัญยูไม่รู้คนคนของคนที่มีกิเลสก็ย่อมมีอยู่บ้างเป็นของธรรมดา การนินทานและสนเสริญจะไม่สนใจสนใจอย่างเดียวว่าตายชาตินี้แล้วจะไปไหนแกขนาดนี้แล้วยังไงไงก็ต้องตายฉะน,นั้นเมื่อเราจะตายบรรดาแต่พุทธบริษัทฑ์ไหลหากำแพงมากั้นนาไบายภูไม่ก่อนดีกว่าเพื่อยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งยอมรับนับถือท่าน ถ้่เพราะคารวะเอาสินห้าเป็นกำแพงกั้นเขาไว้อวายภูมิจะมาไม่ถึงบาปเก่าๆที่ทำไปแล้วทั้งหมดสมเด็จพระบระมสุคตบอกว่าจะตามให้ลงโทษเราไม่ได้เลยเอาแค่นี้ก็ดีแล้วเจ้า้นบรรดาเต็มพุทธบริษัทฟังรายการนี้ถ้าต้องการหนีบาปก็อหนึ่งอย่าลืมความตาย ราการีนสองยอมรับทักถีพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ระการในสามส่งสินหห้บริสุทธิ์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปแล้วก็ส่งไว้จนกว่าจะตายตายเมื่อไรไปสวรรค์ไปพรม,มน,นั้นดีไม่ดีก็าปานิพานตอนนี้ก็มาคุยกันถึงเรื่องสิ่งและกำหนดสิบข้อที่สองท่านบอกว่า จงยุดเว้นจากการลักขโมยหรยื้อแย่งหรือคดโกงหรือรัพย์ในรัพย์สิงขอ้วบอกคนอื่นมาเป็นของเราเรื่องนี้บรรดาท่านพุทธิริษัทถ้เท่าว่านในชาติปัจจุบันไม่ว่าใครทั้งหมดคนก็ดีสัตว์ก็ดีคำว่าสัตว์หมายถึงสัตว์อิรฉชนก็ยังรับรักรัพย์สิงของตนเหมือนกัน เคยเห็นสุนัขแบ่งกินอาหารถ้ามีตัวอื่นเข้ามาแย่งมันสู้ใจขาดสู้ได้หรือไม่ได้ก็ต้องสู้เพราะว่าชีวิตจะทรงอยู่ได้เพราะอาหารเป็นปัจจัยตาขาดอาหารได้อย่างหนึ่งความตายก็เข้ามาถึงเร็วความจริงยังไงไงก็ต้องตายแต่ก็ไม่มีใครอยากจะตาย หากว่าบรรดามนุษย์ทั้งหลายเว้นอางสิงก็เว้นไม่ละเมิดสิงข้อนี้ต่างคนต่างยึดถือทรัพย์สินของตนเป็นสิ่งสำคัญยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่ตนหามาได้เองโดยชอบธรรมไม่ยื้อแยางไม่คุโกงไม่หลอกลวงในทรัพย์สินของบุคคลอื่นใดโลกก็จะมีแต่ความสุขสุขไปด้านหนึ่ง ความจริงเรื่องทรัพย์สินนี่เป็นเรื่องสําคัญมากแต่ว่าคนที่ยักษาสินข้อนี้หรือกบฏกรรมาบดข้อนี้ได้ก็ต้องมีอารมณ์ใจเหมือนกับข้อที่หนึ่งแต่แถมนิดหนึ่งอารมณ์ใจข้อที่หนึ่งคือเมตตาความรักสองกรุณาความสงสารข้อที่สองนี่ก็มีเมตตาความรัก กุศายความสงสารเป็นธรรมะเข้าไปจับใจแถมอีกอันหนึ่งคือสันโดษยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่ตนหามันได้โดยชอบทรเพื่อทรัพย์สินของคอื่นใดเราไม่สนใจอาจจะชอบใจบ้างอาจจะอยากได้บ้างอย่างเขาแต่ไม่ไม่อยากจะคิดลักไม่อยากจะขโมยไม่อยากจะคดโกง ต้องการจะหามาเองโดยชอบทำตามที่ความสามารถจะพึงหาได้ <c oughs> ถ้าบรรดาท่าพุทธบริษัททั้งหลาย้วยคนทั้งโลกรักษาสิ่งข้อนี้ไว้ได้โรคจะรวยมากคนเราก็จะรวยมากขึ้นท่านถามว่าจะรวยยังไงเวลาที่พูดนี้เขาบอกเศรษฐกิจตกสะเก็ด คำว่าเศรษฐกิจตกงสเก็จทุกคนกระวนกันวี่แย่พ่อค้าแม่ค้ากระวนว่าค้าขายไม่ได้ชาวเกษตรทั้งหลายก็บอกว่าแย่แล้วของได้มากขายไม่มีราคาบางรายของไม่ได้ที่กร้ายหนักขึ้นอีกทำนาข้าวก็เสียทำไร่พืชไร่ก็เสียแถ้าเราแถมต่อไปภาษีก็ขึ้นราคาสำหรับภาษีนี่พระไม่เคยรู้เรื่อง เพราะว่าไม่มีไม่มีภาระไม่มีเงินจะเสียภาษีกับเขามีชีวิตอยู่ได้เพราะอาศัยญาติโยมพุทธบริษัทเลี้ยงในเมื่อญาติโยมพุทธบริษัทท่านแย่พระก็เลยแย่ไปด้วยตามที่สมเด็จพระพุทธาจารย์ว่านงธนว่าถ้าจะวบ้านเขาจนพระกรหมาก็ตายก่อนไปถามท่านเข้าถามทํา,ทาไมไปอย่างนั้นขอรับหลวงพ่อ ท่านบอกว่าในเมื่อชาวบ้านเขากินไม่อิ่มจะเอาข้าวท่นมาใส่บาตรจะเอาข้าวาาาที่ไหนไปให้หมาอันนี้จริงของท่านถ้าทุกคนเว้นไม่ละเมิดสิ่งข้อนี้บรรดาท่านพุทธวิสัทต,ตามที่กล่าวมาแล้วว่าตำรวจก็ไม่ต้องมีในอำเภอผู้ว่าพิพาสายการเรือนจำไม่ต้องมีทั้งหมดการรบรายข้าวฟันซึ่งกันและกันเพราะทรัพย์สินก็ไม่มี เวลานี้สงครามเกิดขึ้นทั้งโลกแต่ไม่ใช่สงครามโลกนะมีประเทศไหนบ้างที่บอกว่าไม่มีสงครามอาจจะมีบ้างแต่ไม่กี่ประเทศนักแต่ละประเทศต่างคนต่างรบกันภายในประเทศบางรายออกมรบนอกประเทศก็มีที่รบกันอย่างนี้เพราะอาศัยความโลกเป็นสำคัญ อยากได้ทรัพย์สมบัติเขาก็คนอื่นมาเป็นข้อตนเป็นสําคัญจริงทําอย่างนั้นในการรบราข้าวฟันซึ่งกันและกันใช้อะไรบ้างใช้อาวุธใช้คนใช้อาหารใช้เบี้ยเลี้ยงใช้อุปกรณ์การต่างๆกระสุนตร่ระนัดบรรดาท่านพุทธรวษัทกระสุนปืนน่ตะระนัดราคาเท่าไหร่ลูกระเบิดแต่ะลูกราคาเท่าไหร่ ชีวิตของคนแต่และคนราคาเท่าไรเรื่งความทรัพย์สินต้องเสียหายเพราะความโลภอยากได้ทรัพย์สมบัติเขาองคนอื่นมาเป็นสําคัญนี่จุดหนึ่งเรื่องของประเทศเรื่องใหญ่มากถ้ามาเรื่องส่วนตัวบุคคลถ้าการลักการขามโมยกันไม่มีการพล้นสะดมไม่มีการโกงไม่มีเป็นต้นเอาง,ง่ายๆว่าถ้าขามโมยไม่มี ถ้าขโมยไม่มีนี่ค่าใช้จ่ายในบ้านน้อยลงไปมากราการแรกบ้านไม่ต้องทําแข็งแรงมั่นคงนะแค่บังแดดบังฝนได้เท่านี้ก็พอราการที่สองไม่ต้องใช้เงินซื้อกุญแจประตูก็ไม่ต้องทําแข็งแรงกุญแจแต่ละดอกก็ไม่ต้องมีกุญแจแต่ละดอกที่ทํามันได้ต้องใช้เงิน บ้านละหลังที่ทําแข็งแรงเพิ่มเงินขึ้นไปมากแล้วก็อาวุธยุธทธรรายณา์ต่างๆก็ปก,กรณ์ต่างๆก็ไม่ต้องมีไม่ต้องมีการระแวดระวังนอนหลับสบายคนก็มีประสาทดีมีอารมณ์ความสุขอารมณ์ใจมีความสุขปัญญาก็มีเมื่อใจเยือกเย็ยนปัญญาก็เกิดใจเย็ยนเพราะหนึ่งไม่ฆ่ากาันตามสิ่งข้อที่หนึง่ง ไม่ฆ่ากันไม่ประทธธุษร้ายกันไม่ลักไม่ต้องระมัดระวังของไม่มีการลักไม่มีการขโมยกันอย่างนี้ทุกคนมีรมใจเป็นสกุขถ้าถามว่าจะรวยได้ยังไงก็ลองคิดดูถ้ามีการลักมีการขโมยกันเป็นปกติเจ้าของบ้านก็ต้องเฝ้ารัพย์ตระวางทรัพย์ประสายก็มือนร่างกายก็เลีย ไอ้ร่างกายเพลินไปนี่การงานก็ลดตัวลงมันสมองไม่ดีปัญญาที่หาทรัพย์สินก็น้อยลงการคล่องตัวก็มีน้อยไปอันนี้อาจจะเห็นยาก <c oughs> เอากาง่ายๆถ้าบ้านไม่ต้องปลูกแข็งแรงนักเพราะไม่มีขโมยค่าใช้ใจ่ายลดลงไปเท่าไหร่สมมติว่าถ้าบ้านไม่ต้องมีกุญแจ ลูกกุญแจอดอกหนึ่งเวลานี้สิบบาทซื้อไม่ได้แล้วสมมติว่าคุณลูกกุญแจอดอกละสิบบาทเวลานี้มีคนห้าสิบสองล้านคนถ้าคิดว่ามีบ้านสักสิบล้านหลังหลังหนึ่งใช้กุญแจหนึ่งดอกสิบดอกละสิบบาทสิบล้านหลังนี้เข้าไปร้อยล้านแล้วต้องเสียหายปเปล่า แล้วก็งบประมาณเจ้าหน้าที่งบประมาณผู้กวบกลุ่มงบประมาณผู้สา้างสายการสารต่างๆที่ต้องสูญเสียไปมันเท่าไหร่ถ้ารักษาสิ่งข้อนี้ได้ประเทศชาติจะเจริญมากมีความสุขมากรัฐบาลก็มีความเยือกเย็นใจมีรัฐบาลก็ได้ไม่มีรัฐบาลก็ได้เพราะคนไม่คิดฆ่ากันไม่คิดลักไม่ขโมยกัน เราก็จะมีแต่ความสุขไม่ต้องหาใครเข้ามาตัดสิน <c oughs> การเป็นถ้อยร้อยความสู้คดีในโรงศาลนั่นมันหมายถึงความบรรลัยแห่งทรัพย์สินไม่เกิดขึ้นต้องจ่ายเงินจ่ายทองสีเวลาการงานแล้วก็ดีจะแพ้ชนะแล้วก็ยังไม่รู้ถ้าแพ้ก็ใหญ่ ถ้ายนะได้มาก็ไม่คุ้มค่าแห่งการเป็นความเงินอาจจะได้มาคุ้มค่าแต่เวลาที่เสียไปบรรดาท่านพุทธบริษัทรวมความว่าสิงข้อสองคุ้มครองโลกให้มีความสุขมากแต่ว่าเราสามารถรักษาสิงข้อนี้ได้จะไปที่ไหนก็มีแต่คนไว้วางใจในเมื่อเขาไว้วางใจเขาก็รักในเรา เขารู้ว่าเราเป็นคนใจดีมีเมตตามีคนเป็นคนใจดีมีกรุณาความสงสารอารมณ์ใจเราก็ชุนชื่นใจดีไม่ได้ความสันโดษย,ยินดีเฉพาะทรัพย์สินของตนไม่ต้องการทรัพย์สินของคนอื่นที่ได้มาโดยไม่ชอบทำไปบ้านไหนเขาก็ยินดีรับเราก็มีความสุขเกี่ยวของบ้านก็มีความสุข แคกผู้ไปหาก็มีความสุขมีแต่หน้าตายยิ้มแย้มแจ่มใสเขาหากันทรัพย์สินก็ไม่เปลี่ยนนี่เป็นว่าในปัจจุบันก็มีความสุขแล้วที่ท่านบอกว่าสีเลนสุขติยันติบุคคลที่ทรงสินได้จะมีความสุขสีเลนะโคกสัมมาทาถ้าไม่มีการลักไม่ขโมยซึ่งก,กันและกัน ไม่ทุสลายซึ่งอะไรการทรัพย์สินก็ไม่หายทรัพย์สินก็ไม่เปลี่ยนความอุดมสมบูรณ์ในความเป็นอยู่ก็มีแก่บคุคคลทุกคนไม่ต้องไปนั่งกลัวโจรแบบในสมัยปัจจุบันในปัจจุบันนี้แม้แต่ในธนาคารเขายังปล้นเลยนั่นมาปล้นกระทั้งบ้านธน,นาคาราทั้งธนาคารขโมยของบ้านผู้พู้ากษาขโมยของบ้านนายตำรวจ ชาวบ้านก็ยำแย่แล้วที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ตำหนิทางราชการนะไม่ใช่ตำตหนิทางรัฐบาลไม่ว่าใครทั้งหมดไม่ต้องการให้มีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วกำลังใจของชาวโลกเต็มด้วยความมิปริคดว่าได้ทรัพย์สมบัติเขาอาคนอื่นมาได้แล้วจะมีความสุขแต่ความจริงคนที่รักขโมยเขากินก็ไม่มีความสุข ต้องนั่งระแวงนอนระแวงอยู่เสมอได้ทรัพย์สินเข้ามาแล้วบรรดาแทนพุทธบริษัทหาความสุขไม่ได้เกรงว่าจะเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสืบรู้บ้างเกรงว่าเจ้าของก็จะจำได้บ้างเจ้าของขจะรู้ตัวบ้งางยะนั่งนอนจะนอนก็สะดุ้งอยู่เสมอนี่แปลการที่ไม่มีความสุขเลยการเมิดสิ่ง ถ้าทรงสิงข้อนี้ได้เราก็ไม่น่อยสะดุง้งไม่จะเกรงใครกขามาจับมากลุ่มก็ลงความแล้วว่าถ้าปฏิบัติสิงข้อนี้ได้ในชาติปัจจุบันทรัพย์สินที่เรามีอยู่ก็ดมสมบูรณ์ขึ้นไม่หนักใจในความเป็นอยู่ก็ไม่เสียเปล่าไม่เสียเพราะก็โมยลักไม่เสียเพราะก็โมยปล้นไม่เสียเพราะการถูกโก ไม่เสียไปพูะถูกการยักยอกถ้าเราไม่เสียขนาดนี้การเสียอย่างอื่นก็น้อยเต็มทีการจะกินจะใช้ในเรื่องเล็กๆบรรดาทั้งพุทธบริษัทเป็นของธรรมดาธรรมดาเรามีมากกินมากมีน้อยกินน้อยแต่พ่กลักก็โมยเสิเรามีน้อยแกก็ลักหมดเรามีมากแกก็ลักหมดเรามีมากแกก็โกงหมดเรามีน้อยแกก็โกงหมด ดีไม่ดีจะโกงเลยหมดวกล้นจี้บางทีก็ปล้นจีเลยหมดหมดตัวแล้วยาตัวไปเป็นไปเป็นกันเอาค่าถ่ายนั่นหมายความว่าถ้ามีที่ดินที่ทรายอยู่พื้นที่จะาสังหาได้มาซับเคลื่อนที่ไม่ได้ยังต้องจำนำจำจองแล้วขายรีบเอาเงินไปถ่ายโกพื้นก็คนที่ถูกจับไปจะตาย นี่ความเล่าร้อนเพื่อการไม่เคารพสิ่งข้อนี้เป็นอย่างนี้ถ้าทุกคนเคารพสิ่งข้อนี้ก็มีแต่ความสุขหรือว่ากันด้านปัจจุบันถ้าสัมบรายาพบบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าตายไปแล้วในโลกหน้าคนที่ทรงสิงข้อนี้จะมีอาการเป็นยังไงก็บ้าว่ากันถึงกําลังใจก่อนตายก่อนก่อนที่เราจะตายบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าจิตของเรามีเมตตาความรักรกวานาความสงสารมีความสันโดษยินดีเฉพาะรัพย์พินที่หามันได้โดยชอบธรรมคำว่าสันโดษนี่ไม่ใช่ยินดีเฉพาะรัพย์พินที่มีอยู่นะหนังสือต้องเขียนไว้ว่ายินดีเฉพาะรัพย์พินที่มีอยู่นั่นก็หมายความว่าเราหาคนได้เท่าไรยินดีเท่านั้นไม่ใช่ไม่หาเลย ความขยันหมั่นเพียรไม่ใช่ความโลภขยันหมั่นเพียรโดยทําไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมอย่างนี้พ,พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าสัมมาชีวะหาเลี้ยงชีพโ,โดยชอบธรรมอย่างนี้ทําได้ไม่มีอะไรเป็นโทษไม่มีอะไรเป็นบาปณในเมื่อท่านหลายก่อนจะตายกําลังใจเป็นสุขหนึ่งไม่ตายความรักสงกณาความสงสาร สามชั้นโดดจินดีเพราะทรัพย์สินเดีหามันได้โดยชอบธรรมก็ไม่มีรงสะดุดใจกับใครที่ใจเ็าชุ่มชื่นถ้าทรงความดีสามรายการนี้ได้และเว้นยาตการก,ก็ก็เว้นแน่เว้นยาตการแลเมื่อสิ่นข้อสามแน่คนทํามประเภทน,นี้ถ้าจะก่อนจะตายใจยังทรงความเมตตายอยู่เป็นต้นท่านผู้นั้นตายแล้วในชาตินี้ ชาติต่อไปที่เข้าถึงใหม่ก็ลงอบายภูมิคือมีนรกเป็นต้นไม่ได้ลงไม่ได้แน่แด่เข้นลงไปเขาขับตีตายเลยคนนรกเขาไม่ต้องการคนดีเขาต้องการแต่คนเลวลงนรกไม่ได้ไปไหนก็ต้องไปเป็นเทวดาด้วยผมกำลังใจอ่อนก็เป็นธรรมดาเข้มแข็งมากหน่อยก็ไปเป็นพร ต่อมาทั้งหมดบุรวาสนาบารม,มีจากการเป็นเทวดาหรือผมไปไหนลงมาปับก็ยับยังอยู่แค่มนุษย์โลกก่อนพอมาถึงมนุษย์โลกความดีสาเร็จก,การก็ตามมาด้วยความดีสาเร็จก,การคือเมตตาความรักกุาาความสงสารสันโดดยนินดีเพราะสักสิ่งก็ตนหาได้โดยชอบธรรม ไม่คดไม่โกงใครก็ตามมาหนึ่งเมตตาความรักกรุณาความสงสารทำให้ท่านผู้นั้นเป็นคนสวยมาสวยแล้วแล้วถ้าอยาไปที่ไหนก็ตามจะได้รับความเมตตาปราณีจากคนทุกคนในที่ทุกสถานอย่างนี้ก็พูดลว่าบางคนมีสนเสน่ห์เหลือเกิน จะไปนั่งที่ไหนจะไปที่ไหนมีคนต้อนรับยินดีจะมีการม,มีคนเมตตาปราณีเสมอสงเคราะห์เสมอนีร่ระบรรดาแทุบริษัทเพราะคุณแห่งความดีคือเมตตากรุณาความสงสารต้องสอนโดยการนี้เป็นปัจจัยให้เกิดกับท่านและต่อไปนอกจะตัวจัดสวย จะเป็นที่รักของคนหลายแล้วทรัพย์สินเย็นเป็นสุขเ่อทรย์สินของท่านผู้น,นั้นโยเย็นเป็นสุขคือทรัพย์สินของคนหลายที่มีความดีประเภทนี้จะปลอดภัยสีบประการหนึ่งทรสินของท่านจะไม่เสียหายเพราะไฟเผาผลาญ ไฟจะไม่ยอมไหม้ทรัพย์สินของท่านหลายเหล่านั้นเรื่องไฟไหม้นี่เป็นเรื่องอัศจรรย์หลายวาระมีโยมท่านหนึ่งมาบอกว่าท่านอยู่ท่านด้านตลาดโลทาอะไรบางทับสกบางสกแกวันสกแกแลวมั้งหลอสกแกสกแกแ่จะมาก็จำไม่ถนัดท่านมาพูดเสียตกใจไฟไหม้หลังที่หนึ่งบ้านหลังที่หนึ่งบ้านของท่านเป็นหลังที่สอง ไฟไม่ยอมไหม้เปลวไฟพุ่งข้ามหลังคาของท่านไปไหม้หลังที่สามท่านาที่อยู่ติดติกันยังไม่ยอมไหม้ไปไหม้หลังที่สามนี่ลบรรดาแทานพุทธบริษัทท่านที่รักษาสิงคร์ทรงสิงข้อที่สองได้หรือ <c oughs> การบทสิบก็เช่นเดียวกันเหมือนกันหนึ่งไฟจะไม่ไหม้บ้านของท่านโดยการในสอง น้ำจะไม่ทำลายทรัพย์สินของท่านเรืการที่สามลมจะไม่ทำลายทรัพย์สินของท่านเรการที่สี่โจรขโมยมองไม่เห็นบ้านท่านเขามองเห็นเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่อยากจะลักไม่อยากจะขโมยทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าคุณความดีแก่สิ่งข้อดีสามนี้ 3, ท,นท่านทรงไม้ได้ ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าสีเลนะโพกับสัมปทาและท่านที่ทรงสิงข้อที่สองรายก,การนี้ได้ที่ที่สองนี้ได้นะทรัพย์สมบัติที่ท่านจะพึงหามาจะหาได้มีการคล่องตัวมากไม่เสียสายที่ไม่ไม่เสียหายไม่เหตุสามไป็สี่ไปการแล้วการหาทรัพย์สินนี้คล่องตัวมาก จะทำอะไรก็ตามปีมีการทํามาค้าขึ้นอยู่เรื่อยการค้าขายเจ้าใครเขาขาดทุนคนประเภทนี้ขาดทุนไม่เป็นมีอย่างเดียวได้กำไรน้อยหรือกำไรมากยังไงยังไงก็มีกำไรกันแน่จะทำพื่อไร่ต่างๆและทำนาก็ตามเสียหายยากมีบ้านอยู่บ้านหนึ่งอาตมารู้จักวันนาน บ้านนี้ก็มีเรื่องแปลกไม่ขอยกเชื่อของท่านมาแ้่ท่านมีความเคารพมีความจริงใจยอยู่มากขึ้นจะราบขึ้นจะมาซับสิสงเขาใขใ,ในชาตินี้นะทรับส,สิงขอาบุคคลอื่นใดท่านไม่แตะต้องจริงๆเรื่องกายเขกังโกมีอย่างเดียวให้ใครขัดข้องขึ้นมาถ้าไม่เกินวินสัยยืมให้ยืม,ยมกู้ให้โก้ ู้ก็ดอกเวียก็เอาไม่แพงดีไม่ดีก็ไม่เอาเลยวัดวาทั้งหลายถ้าทางานเกิดขึ้นถ้าไม่เกินวิสยัยท่านมีเครื่องกระแสไฟฟ้าก็ไปช่วยมีเครื่องสูบน้ำก็ไปช่วยตัวเองก็ช่วยตักน้ำช่วยต้มช่วยแกงทํางานทุกอย่างเป็นที่รักของคนทุกกลุ่มบ้านนี้แปลกทำไร่บางปีชาวบ้าในใกล้เคียงและทั้งบริเวณทั้งตำบล หลายตำบลร่วมกันเสียหายกันยับเยินข้าวไม่ได้เสื้อต้นหนึ่งผักไม่ได้เสื้อต้นหนึ่งสัตว์เพี้ยกินหมดแต่วันนี้ก็ต้องมีกําไรปีนั้นก็หลายหมื่นอย่างสมัยเงินแพงๆกว่านี้ค่าเงินสูงกว่านี้ก๋วยเตี๋ยวชาวราสิบสตางค์หรือห้าสตางค์เขาเสียหายหมดบ้านนี้มีกําไรสองสามหมื่นบาท ถ้าคนได้กันบ้านนี้มีกําไรเป็นแสนนี่ผลของการทรงสิงข้อน,นี้บรรดาต่าพุทธบริษัทใ,ในชาติปัจจุบันยังให้ผลขนาดนี้ชาติต่อไปจะเป็นยังไงฉะนั้นขอบรรดาต่าพุทธบริษัททั้งหลายผูดท่งไว้ซึ่งความดีซึ่งเป็นสาวกของของค์สมเด็จปจินณสีต้องการหนินรกทุกคนก็พยายามทรงสิงข้อที่สองอีกด้วยอีกข้อหน,นึ่ง ให้บริสุทธิ์ปลดของซึ่งไม่เกินวิสัยมองดูเวลาที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาหมดเสแล้วผู้ต่อไปก็ไม่ได้ก็ขอยุติว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกนชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี